วิดีโอถ่ายทำในการ โดยการนำของพระคุณเจ้านะครับ วัดป่าอรัญญวาสนะครับ มีการ เทพื้น ลอดศาลานะครับเทพื้นลอดศาลา ใส่งบประมาณอยู่กับประมาณบอก เดี๋ยวนี้ฮะก็ได้ประมาณ10รถนะครับ10รถ 10รถเทปูนนะครับ โดยการรับบริจาคของพี่ของน้อง นะครับ ครับขณะนี้ทางพระอาจารย์ ประภาสนะครับ หรือ หลวงพี่เขียวก็ได้มาเบิง นะครับ ในการ สร้างถนนลอดศาลาแล้วก็ออกไปประตูโขงนะครับ ก็ยัง พี่น้องนะครับจะร่วมบริจาคทำบุญกับ ติดต่อได้นะครับ ทางวัดป่าอรัญญวาสนะครับ ทาง หลวงตาเขียวหรือทางผู้นำชุมชนนะครับ ได้เลยนะครับ ขอขอบคุณหลายๆนะครับคลิปนี้